ช่วงช้างพาชิมสนับสนุนโดย อีซูซุดีแม็ก น้ำดื่มช้าง
ครับมาพบกันในช่วงของช้างพาชิมนะครับก็เป็นเฉกเช่นทุกสัปดาห์นะครับที่ผมได้นำพาไปทางบ้านฮะมารับทานอาหารอร่อยๆนะครับ ทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดนะครับสัปดาห์นี้ช่วงของช้างพาชิมเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีราชานะฮะจังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวถามน้องข้างๆผมดีกว่าเป็นเจ้าของร้านมาฮะ
เอาเป็นหุ้นส่วนครับ
หุ้นส่วนนะครับอ่าสวัสดีน้อง
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมเบียร์ครับเบียร์บาร์บอสซ่าครับผมเอ้ยพี่วัดมาเหนื่อยๆเนี่ยพี่พี่วัดชิมสไปซ์
เอ่อ
ผสมโซดา
เนาะ
มันซับซ่าถึงขั้วหัวใจครับพี่ครับพี่
เหรอฮะอ่าแหมถ้าทางน้องก็ตื่น
อ่าลองนิดนึง
ถ้าทางน้องเบียร์ตื่นเต้นนิดนึงนะเขาให้พูดก็ได้น้องเบียร์
ครับ
รู้ว่ามือใหม่
ครับ
มือใหม่หัดขับ โอ้ซ่าจริง
ใช่ไหมครับ
อืม ซ่าซ่าซ่าใช้ได้ ซ่าจนอยากเตะใครบางคนเลย
โอ้โห
เอาละร้านคุณเนี่ยเป็นสไตล์ไหนฮะ
ร้านเราเนี่ยเป็นสไตล์ pop art ฮะ
pop art
pop art
ทำไมทำไมต้องเป็น
แนวเพลงแนวเพลงเป็นอินดี้
อินดี้ อ๋อนี่ทราบมาว่าเด็กนี่เด็กอัสสัมเหรอ
ครับผมในกระสัมครับ
อ๋อรุ่นน้องผมมาสิ
ครับผม
เอ๊ะแล้วตอนเรียนอัสสัมนี่เคยโดนแบบนี่ป่ะแป๊ดอย่างเงี้ยเคยโดนป่ะ
นี่ครับเขาเรียกว่าทรงลานบินครับ
ส่งลานบินนะแล้วเคยโดนเช็คเกียร์ป่ะ
ทรงลานบินครับ
โอ้โห
เขียวๆมันนี่ดังสนั่นลั่นเลย
สนั่นเลยฮะ อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ศรีราชาซอยแปดครับ
เสือชาซอยแปด
หลังห้างโรบินสันศรีราชาข้างๆกับเมสแควร์ของเราครับ
อ่า อืมอ่ะข้างหน้านี่เป็นอาหารอะไรฮะเป็นเมนูไหน
เป็น ขาหมูเยอรมันครับ
ขาหมูเยอรมัน
ทอดสไตล์บาร์บอซ่า
เหรอ
ครับ
แล้วเมนูต่อไปนี่ฮะ
เป็นตอนนี้เมนูเด็ดเพศของเราเลยครับเป็นขาหมูสามชั้นทอดราดน้ำปลาฮะ
ขาหมูสามชั้นทอดราดน้ำปลา
ครับ
อืมทำไมเด็ดเลยเหรอ
เด็ดเลยครับ
โอ้แล้วจานข้างหน้านี้ครับ
เป็น เป็ดกรอบครับเป็ด
อ่ะ เป็ดลาบเป็ดกรอบ
ลาบเป็ดกรอบใช่ลาบเป็ดกรอบครับ
นะลาบเป็ดกรอบ กรอบไม่กรอบ
ตอบครับพี่ลองได้ครับ
เหรอฮะเดี๋ยวลองดูฮะแล้วจานนี้ครับอันนี้อันนี้หม้อนี้อะไรฮะโถนี้
ครับผม ครับผม เป็น ต้มแซ่บปีกไก่ครับ
ต้มแซ่บปีกไก่
ครับ
รสชาติเป็นไง
โอ้แซ่บถึงใจ
แซ่บแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีครับ
อ่าเนี่ยจานข้างหน้านี้
ปลาสองทวีปครับ
ปลาสองทวีป
ครับ
สองใจได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
<laughs> รับเดียวใจเดียวครับ
อ๋อรักเดียวใจเดียว เดี๋ยวขอลองที่ขาหมูนะ
ครับ ครับผม
อืม ขาหมู อร่อยจริงๆ
ครับ
ผักดองอร่อยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดองนานไหม
วันต่อวันครับ
วันต่อวัน
ครับผม
โอ้
ของเราสดทุกวันครับ
เรือ
ครับ
โอ้ พ่นไฟได้เลย
ว่าจะจัดนิดนึงว่าจะจัดนิดนึงครับ
ฮู้
With my hands up, get your hands up.
ครับผม
อร่อยใช้ได้
ครับ
No, the party don't stop till I walk in. No, don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight.
เอาละแม่ร้านอาหารคุณนี่ใช้ได้นะอาหารรสเยี่ยม
ครับ
ทำไมมีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนหน่อยไหม
อ๋ออยากจะเชิญชวน
ใครที่มาศรีราชา มาทำธุระหรือมาเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมญาติ หิวข้าว
ครับ
ก็แวะมาร้านคุณได้เชิญชวนหน่อย
ครับผม อยากชวนทุกคนนะครับมาสัมผัสบรรยากาศบรรยากาศของบาบาซ่านะฮะก็จะมีของเราคือที่เด็ดของเราคือดนตรีนะครับดนตรีสด เจ็ดวันแปดวงนะฮะ
ดนตรีดนตรีเรื่องอะไรผิดเรื่องอะไรฮะ
ดนตรีครับดนตรีดนตรีครับดนตรีดนตรีสดครับดนตรีสด
อ๋อ แต่ ดนตรีสดนะผมฟังเป็นโดน
ครับผม น่า
ไม่ใช่นะโดนตี
ช้างมาแทรกอย่างนี้นี่เองนะ
อ๋อมันซ่าอยู่แล้วล่ะช้างอ่ะ
ครับ
ซ่าไม่ซ่าอย่าคิดไปเอง
ครับผมครับผมเจ็ดวันแปดวงนะครับก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์จะมีสองเบรกนะฮะ
อืม แล้วใครดูรายการพี่เนี่ยลดเปอร์เซ็นต์ป่ะ
รอรถมาได้เลยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
บอกว่ามาดูรายการของพี่วัดนะแล้วก็มาที่ร้าน
อืม คู่ท่องเที่ยวลดไปเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ฮะ
โอ้โห เยี่ยมจริง
ครับ
สุดยอดเอาละวันนี้ขอบคุณนะ
ครับ
น้องเบียร์มากขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้นะก่อนจะจากลากันนะก็เป็นเช็คทุกสัปดาห์นะครับปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ก็ปิด
ครับ
นะน้ำที่ไม่ใช้ก็ปิดซะอันไหนเสียก๊อกเสียก็ซ่อมพอหยดติ๋งติ๋งทำให้น้ำท่วม
ครับ ครับ
นะเห็นไหม แล้วก็
สิ้นเปลืองพลังงานด้วย
สิ้นเปลืองพลังงานแล้วก็ขับรถ อย่าประมาท
แต่โทรศัพท์ด้วย
แต่โทรศัพท์ด้วยขับอย่างปลอดภัย
ครับ
และที่สำคัญ อย่าเฉลถลายทะเลถลายไปออกนอกลู่นอกทาง
ไม่ถึงบ้าน
ไม่ถึงบ้าน
ครับ
แล้วก็ดูทุกคนข้างๆคุณน่ะใช่คู่ที่แท้ของคุณหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่ใช่นี่กลับบ้านอาจจะมีเรื่อง
ครับผม
คนจีนบอกว่าตึงไรแล้วอู่สื่อ
อ่าแปลว่า
อ่ากลับบ้านแล้วมีเรื่องเพราะว่าโดนผบทบที่บ้าน
อ่า โอ้
นะจากการ
ครับ
แย่เลยนะเอาละสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องเบียร์นะแล้วก็ทีมงานนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืออาสมชันนั้นเด่นมาช้านั้นยังมีพยานปรากฏรับรองอ๋อพี่เดี๋ยวลืมเลยลืม
ยังมีพยาน ป้าก็รับรอง ตึงตึง อันนี้ลืม